สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม วันนี้เราก็อยู่กันกับปืน Devil UZI นั่นเองนะครับ คือผมมาหาคนเล่นด่านเนี่ยยากเว้ยท่านผู้ชม ผมตั้งล่อเขาเอาไว้ครับ เฮ้ยเขาเริ่มเปิดฉากยิงกันแล้วครับ เอ็งมาตรงนี้ได้ไงเนี่ยเพื่อน อีกแล้วเหรอครับ โอเคเรียบร้อย อยู่ไหนอีก เปิดเสียงกันหน่อยเร็ว ถ้าเอ้ยซ้ายมือผมครับ เฮ้ยเรียบร้อยไปเพื่อน HV98 ข้างหน้าครับ เขาจะรู้ว่าผมอยู่ตรงนี้ เฮ้ยไม่ต้องแย่งกัน เอ้าคอมครับ เรียบร้อยครับสหาย ตายต่อไปครับ วิทย์เขียวมีครับ โอ้โหเวรกรรม เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้ว โอเค เรียบร้อยคู่ครับ เฮ้ยไอทิศใจเย็นใจเย็นเพื่อน ให้ตายเถอะ ขวามือผมครับ เขามาเอาคิว โอ้โหเวรกรรมโดนหลังยิง
ไอ้สัส
เมื่อกี้เองยิงใครไอทิศ ร้ายกาจจริงๆเลยนะเจ้าเนี่ย โอเค ผมไม่พลาดหรอกเพื่อน ขวามือผม เอ้ยยูซี่นะเว้ย อยู่ไหนอีกอยู่ไหนอีก โอเคเรียบร้อย สวัสดี my friend ข้างหน้าผมเลยครับเสียง FN อ้าวไม่มีใครอยู่เพิ่มแล้วนี่หว่าหลังผม เฮ้ยเสียงเจ้าออกอะ my friend โกดังครับ เอ้าโอ้โหโดนระเบิดตาย ถือว่าได้อยู่ครับท่านผู้ชม เอาระเบิดเราไปกินเลยเพื่อนได้อย่างนั้นอ่ะ เขียวมีครับ กล่อง เฮ้ยได้ยินเสียงอยู่เพื่อน มันก็ไม่ง่ายขนาดนั้นนะครับ อยู่ไหนอีกอยู่ไหนอีก ซ้ายมือผมมีครับ โอ้ยทำไมผมยิงลมจังวะเนี่ย โอเค <laughs> โอ้ยดวงของเขาหนอ ฮันแน่ เฮ้ยเพื่อนเพื่อน โอ้โหไม่ได้ครับ เฮ้ยเมื่อกี้เองยิงใครขอล้างแค้นหน่อย ขวามือผมมีครับ โอ้โห เอาเขาตายคู่กันอีก เอาใครโดนแสงเอ้ยใครปาแสงวะเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวไอ้บ้าเอ้ย โอ้โห หลังผม มันหมดยุค sniper แล้วเพื่อนจังหวะเนี่ย โอเคตายไปครับ แคบครับ เรียบร้อย สวย ตายคู่ไปดิเพื่อน สวยครับสวย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเพื่อน ไปลุยกันต่อเลยครับท่านผู้ชมโอ้ยผมเดินติดใครเนี่ยอ๋อเดินติดเพื่อนก็ว่าแล้วทำไมมันเดินช้าจัง โอเคเดี๋ยวผมเดินตัดเลยครับ ตายไปครับ เฮ้ยสองคนท่านผู้ชมถอยได้ก็ถอยก่อนครับ ไม่ต้องเล่นเพื่อน ตายครับ เฮ้ยผมเล่นยูซี่นะเพื่อน ทำอะไรเกรงใจยู มาตอนไหนวะเนี่ยไอทิศ ผมไปวิทยุแบบเดิมเลยก็ได้ครับไปเดินตัดเลยดีกว่าเนาะผมว่าเราน่าจะต้องเปิดก่อนนะครับ กลางมีครับ ตายไปเพื่อน ตายต่อไปครับ ผมเดินบุกขึ้นมาเลยท่านผู้ชม มีครับกลาง โอเคเขาไม่เห็นผม เรียบร้อยครับ3คิว ไม่ต้องเล่นครับ โอเคคนนี้เจ็บแล้ว ตายครับท่อมีครับ โอเคเขาเจ็บแล้วครับที่หนึ่ง ปาดออกมาไม่เอ่ย ตายครับ ตายต่อไปครับ เพื่อนเข้าคอมให้หน่อยครับ ตายไปครับ
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ถ้าอย่างนั้นเพื่อนเราไม่เล่นกลางใช่ป่ะผมก็ปล่อยกลางไปเลยครับยังไงผมไปตัดทางอื่นได้อยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยน่าจะไม่เป็นไรครับ ตาย ครับ
Enemy down.
ตายต่อไปครับ ท่อครับ เจ็บครับ กลางมีครับ ไม่ต้องเล่นเลยเพื่อนไอ้บ้าเอ้ยยิงลมท่านผู้ชม เราต้องโยกไปบนบ้างแล้วครับท่านผู้ชมเพราะว่าตรงวิทยุเนี่ยเราเล่นบ่อยละผมกลัวเขาจะเดินมากันเยอะครับเดินตัดไปเลยเดี๋ยว โอเคผมระเบิดนำร่องไปแล้วครับแล้วผมก็เดินตัดเข้าทางอื่น
Enemy down.
หนึ่งเขาตายครับ ตรงกลางมีไม่เอ่ย เฮ้ย AP ผมเหรอ วิทยุมีครับ ตายไปเพื่อน เหลือคนเดียวแล้วครับ ซ้ายมือผม ไม่ต้องเล่นครับ
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
รอบนี้ผมเดินเข้าวิทยุเลยครับท่านผู้ชมเพราะเมื่อกี้ผมเดินตัดบนคนเดียวแล้วใช่ป่ะตรงนี้ก็น่าจะน้อยลงแล้วแหละ โอ้โหโดนระเบิดก่อนท่านผู้ชม
何？お前はもう死んでいる。
เขาเดินมาแล้วครับ โอ้ยังดีครับผมได้คิว บ้าเอ้ยมาไม่ให้ซุ้มไม่ให้เสียงเลยเพื่อน โอเคเพื่อนเราได้คิวครับ โอเคหัวแตกไป แป๊บหนึ่งเพื่อนผมมาแล้ว ตายครับสวยเพื่อน
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ผมขออีก4คิวก็น่าจะพอแล้วครับท่านผู้ชม ตายไปครับ โอ้ไม่พ้นฮะ โอ้เมื่อกี้เขาพร้อมใจกันไปบนครับรอบนี้ผมดูวิทยุก่อนเผื่อเขาจะตัดวิทยุบ้างครับ เห็นแล้วครับ1คน ตายไปครับ ตายต่อไปครับ โอ้โหเรียบร้อยเลยเรา โอเคผมขาดอีกแค่คิวเดียวครับอุ่นใจเลยถ้าได้มาแค่1คิวเนี่ยรู้สึกว่าเขาดันบนหลายรอบมากเลยนะ ตายไปเพื่อน โอ้โหโคตรเยอะครับ ผมนี่จบเลยครับเดินออกไปเมื่อกี้ <laughs> เอ้ยได้มาแค่อีก1คิวครับแต่พกยิงใครไม่ได้เลย โอ้โหเวรกรรม
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
เป็นยังไงบ้างผมกับเจ้าปืน Devil UZI skin ปีศาจในตำนานสำหรับท่านผู้ชมคนไหนนะครับที่มีความหลังกับเจ้าปืนกระบอกนี้เนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ข้างล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับแล้วก็สำหรับท่านผู้ชมคนไหนนะครับที่คิดถึง Uzi กระบอกนี้เนี่ยก็อย่าลืมเอาเข้าไปเล่นในเกมกันด้วยนะครับผมหวังว่าท่านผู้ชมทุกคนเนี่ยคงจะชอบคลิปนี้กันนะเอาละครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ของผมนะคลิปนี้เนี่ยผมเองก็ต้องขออภัยในคำหยาบในบางช่วงในบางตอนที่หมดออกไปด้วยนะครับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะและเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้เนี่ยผมเองก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนสวัสดีครับ